นี่คุณมัวทำอะไรอยู่ ป่านนี้ยังไม่เสร็จอีก คนงานผมก็กลับบ้านกันหมดแล้ว
ฉันก็เร่งมืออยู่เนี่ยคุณไม่เห็นหรือไง
นี่แหละนะพวกผู้ดี ทำอะไรก็เนิบหน้าเชื่องช้าไม่ทันชาวบ้านเขา มองอะไร
เปล่า ฉันก็แค่คิดว่า เจ้าของไร่อย่างคุณเนี่ย ก็ทำแบบนี้ได้ด้วย
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เจ้าของไร่อย่างผมก็ต้องทำงานลำบากแบบนี้แหละ ใครจะเหมือนคุณล่ะ เกิดมาเป็นผู้ดีก็คาบช้อนเงินช้อนทองออกมาด้วยละ
คำก็ผู้ดีสองคำก็ผู้ดี ถึงฉันจะเป็นผู้ดีนะแต่ฉันก็ไม่เหยาะแหยะอย่างที่คุณคิดหรอกนะ
จริงเหรอ
งั้นเราลองมาแข่งกันดูไหม ฉันตัดตรงนี้ส่วนคุณก็ไปตัดตรงนั้น ใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะ
ก็ได้
พร้อมนะ1 2 3เริ่ม งั้นเรามาแข่งกันไหมคะพี่น้ำ1 2 3เริ่ม ไล่องุ่น
ไร่องุ่นทัสคานี
ไล่องุ่นทัสคานีไวน์
ไร่องุ่นทัสคานีไวน์สเต็ก
ไล่องุ่นทัสคานีไวน์สเต็กสีเขียว
ไร่องุ่นทัสคานีไวน์สี
ผิดเย้ฉันชนะแล้ว คนที่ผิดเนี่ยต้องโดนลงโทษนะคะ
มา
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยว มันเยอะไป อ่ะแค่นี้
โอเค ไหนคะ
พร้อมแล้วครับ
รู้ดีทำไมท้องฟ้ายามเช้า
ค่ะ หลับตานะคะ
กลับดูมืดมนกว่าทุกวัน ที่เลยผ่าน ฉันเข้าใจ ทำไมแสงจันทร์คืนนี้เหน็บหนาวกว่าที่ฉันเคยรู้สึก
เรียบร้อยค่ะ
คิดสงสัย ทำไมพอฟังเพลงรัก
เป็นไงบ้างคะ
ขอดูก่อนนะ
วันนี้กลับเศร้ากว่าทุกทีที่ได้ยิน แต่ยังมี
เป็นไงบ้างคะ
คำถาม ที่ฉันไม่เข้าใจ
ก็ใช้ได้นะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นพี่น้ำถ่ายรูปเก็บไว้ให้จันดูด้วยนะคะ
ได้สิ
เพราะอะไร เหตุใดเธอ
ถ่ายแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายแล้ว งั้นถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
จางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
เสร็จแล้ว
อย่าคิดว่าผมจะหลงกลคุณอีกนะ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยแพ้แล้วพานเหรอ
ทำมันเป็นชวนแข่ง ที่จริงก็หลอกใช้งานผมใช่ไหม
ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะ
ผมไม่เชื่อ ผู้หญิงอย่างคุณมันมารยาเจ้าเล่ห์ ผมรู้ดี
คุณจะรู้ได้ยังไงเราเพิ่งรู้จักกันเองนะ
ผมรู้ดีก็แล้วกัน อย่าคิดว่าผมจะโง่ช่วยคุณอีกนะ องุ่นแปลงนี้ทั้งแปลงคุณต้องตัดให้เสร็จ เข้าใจไหม